ล้างกำลังล้างรถอยู่น้องเนียมกำลังล้างรถ รถคู่ชีพ <laughs> นั่นนะไปแล้ว พอแล้ว <laughs> พอแล้วนะไม่ไปหรอกแค่แล้ว มันหยุดแล้วนั่นไม่มีไม้อยู่ เปียกแล้วมันเปียกมัน
มันก็เปียกอยู่แล้วแหละ
บอรถอ่ะ บอรถจะเปียก
ก็เปียกอยู่แล้วแหละ
ด่างก็คือม่องนี่แหละครับใส่ม่องครับใส่ม่อง ใส่ม่องก็ได้หลายตัวแล้วครับ ม่อง ใส่ม่องกับน้องเนียมครับเนี่ย
ยังไงได้วะ
จอดรถอยู่ตรงนี้ก่อน ถอดกางเกงตัว ด่างก็คือม่องนี่แหละครับใส่ม่องครับใส่ม่อง ใส่ม่องก็ได้หลายตัวแล้วครับ ม่อง ใส่ม่องกับน้องเนียมครับเนี่ย ไปลงไปโน่น ใส่ม่องก็ได้แต่ปลาเข็งอ่ะปลาเข็งใหญ่ เข็งใหญ่เข็งหน่อยมีหมด อุ้ยไปลงไปโน่น ใส่ม่องก็ได้แต่ปลาเข็งอ่ะปลาเข็งใหญ่ เข็งใหญ่เข็งหน่อยมีหมด อุ้ยไปถนนลงไปทุ่งนา น้ำก็ยังลึกอยู่ ไปไม่ได้ ก็ต้องจอดรถ
จะเล่นน้ำกัน วันนี้ผมก็มา
มันเป็นน้ำคันเนาะว่า มันไม่ไหลไปมันหยุดแล้ว
ตาพอดีเลยอ่ะ พอดีเลยอ่ะตาแป๊บ เรื่องจริงไม่ได้ล้อเล่นนะครับ
นั่งล้างรถ ล้างเสร็จแล้วก็ มันไม่ไหลไปมันหยุดแล้ว
ตาพอดีเลยอ่ะ พอดีเลยอ่ะตาแป๊บ เรื่องจริงไม่ได้ล้อเล่นนะครับ
ลงไปโน่น ใส่ม่องก็ได้แต่ปลาเข็งอ่ะปลาเข็งใหญ่ เข็งใหญ่เข็งหน่อยมีหมด อุ้ยไปเดินทางกลับแล้ว ปลาก็ได้แล้ว ปลาม่องก็ได้แล้ว มันไม่ไหลไปมันหยุดแล้ว
ตาพอดีเลยอ่ะ พอดีเลยอ่ะตาแป๊บ เรื่องจริงไม่ได้ล้อเล่นนะครับ
จอดรถอยู่ตรงนี้ก่อน ถอดกางเกงตัว
ยังไงได้วะ ยังไงได้วะ
เอาด่างเดี๋ยวเขาใส่ด่าง นี่ด่างอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็มาถูกด่าง นั่นน่ะไปแล้ว พอแล้ว <laughs> พอแล้วนะไม่ไปหรอกแค่แล้ว มันหยุดแล้วนั่นไม่มีไม้อยู่ ด่างก็คือมองนี่แหละครับใส่มองครับใส่มอง ใส่มองก็ได้หลายตัวแล้วครับ มอง ใส่มองกับน้องเนียมครับเนี่ย
อยากดังน้ำอยากเล่นน้ำ
นะ วันต่อไปนั่นแหละต้องถอด กางเกงแล้วเล่นน้ำ
น้ำ
ด่างก็คือมองนี่แหละครับใส่มองครับใส่มอง ใส่มองก็ได้หลายตัวแล้วครับ มอง ใส่มองกับน้องเนียมครับเนี่ย ไปเดินทางกลับแล้ว ปลาก็ได้แล้ว ปลามองก็ได้แล้ว <laughs> กำลังล้างรถ ล้างเสร็จแล้วก็ เอาด่างเดี๋ยวเขาใส่ด่าง นี่ด่างอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็มาถูกด่าง ใกล้ๆกับถนนเนี่ย นี่ ถนนไป
อยากดังน้ำอยากเล่นน้ำ
นะ วันต่อไปนั่นแหละต้องถอด กางเกงแล้วเล่นน้ำ
น้ำจะทำ
มันลึกไปเดี๋ยวดูปลาก่อน
อยากดังน้ำอยากเล่นน้ำ
นะ วันต่อไปนั่นแหละต้องถอด กางเกงแล้วเล่นน้ำ
น้ำจะทำ
มันลึกไปเดี๋ยวดูปลาก่อน เอาด่างเดี๋ยวเขาใส่ด่าง นี่ด่างอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็มาถูกด่าง
อยากดังน้ำอยากเล่นน้ำ
นะ วันต่อไปนั่นแหละต้องถอด กางเกงแล้วเล่นน้ำ
น้ำจะทำ
นั่นน่ะไปแล้ว พอแล้ว <laughs> พอแล้วนะไม่ไปหรอกแค่แล้ว มันหยุดแล้วนั่นไม่มีไม้อยู่ <laughs> กำลังล้างรถ ล้างเสร็จแล้วก็ ด่างก็คือมองนี่แหละครับใส่มองครับใส่มอง ใส่มองก็ได้หลายตัวแล้วครับ มอง ใส่มองกับน้องเนียมครับเนี่ย ไป นั่นน่ะไปแล้ว พอแล้ว <laughs> พอแล้วนะไม่ไปหรอกแค่แล้ว มันหยุดแล้วนั่นไม่มีไม้อยู่ กำลังล้างรถอยู่น้องเนียมกำลังล้างรถ รถคู่ชีพ <laughs> มันไม่ไหลไปมันหยุดแล้ว
ตาพอดีเลยอ่ะ พอดีเลยอ่ะตาแป๊บ เรื่องจริงไม่ได้ล้อเล่นนะครับ
ด่างก็คือม่องนี่แหละครับใส่ม่องครับใส่ม่อง ใส่ม่องก็ได้หลายตัวแล้วครับ ม่อง ใส่ม่องกับน้องเนียมครับเนี่ย ไปถนนลงไปทุ่งนา น้ำก็ยังลึกอยู่ ไปไม่ได้ ก็ต้องจอดรถ
นี่นะครับจะเล่นน้ำกัน
น้ำยังก็ลดนิดนึง ทำดูหอยมันขึ้นไป ไข่บน ดูหอยขึ้นไปไข่เต็มเลย ลงไปโน่น
ไปบ้างกับผม
ใส่ม่องอะไรแต่ปลาเข็งอ่ะปลาเข็งใหญ่ เข็งไงเข็งหน่อยมีมด อุ้ยไปแล้ว
ดูตา
มันลึกไปเดี๋ยวดูปลาก่อน
ดูตา
มันลึกไปเดี๋ยวดูปลาก่อน
อยากดังน้ำอยากเล่นน้ำ
นะ วันต่อไปนั่นแหละต้องถอด กางเกงแล้วเล่นน้ำอ่ะ
อยากเล่นน้ำอ่ะ จะทำ
ถอดกางเกงเดี๋ยวกางเกงในวะ
เหรอ จะบ้าเหรอวะ
ไม่ว่าหรอก
เปียกแต่
น้ำยังท่วมอยู่ น้องเนมกำลังเล่นน้ำอยู่ น้ำแถวนี้ยังไม่ลดเดินทางกลับแล้ว ปลาก็ได้แล้ว ปลาม่องก็ได้แล้ว เอาด่างเดี๋ยวเขาใส่ด่าง นี่ด่างอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็มาถูกด่าง ทำดูหอยมันขึ้นไป ไข่บน ดูหอยขึ้นไปไข่เต็มเลย ทำดูหอยมันขึ้นไป ไข่บน ดูหอยขึ้นไปไข่เต็มเลย ถนนลงไปทุ่งนา น้ำก็ยังลึกอยู่ ไปไม่ได้ ก็ต้องจอดรถ
นี่นะครับจะเล่นน้ำกัน วันนี้ผมก็มา
มันเป็นน้ำคันวะว่า ลงไปโน่น
ไปบ้างกับผม
ใส่ม่องอะไรแต่ปลาเข็งอ่ะปลาเข็งใหญ่ เข็งไงเข็งหน่อยมีมด อุ้ยไปแล้ว มันลึกไปเดี๋ยวดูปลาก่อน ถนนลงไปทุ่งนา น้ำก็ยังลึกอยู่ ไปไม่ได้ เราต้องจอดรถ
จะเล่นน้ำกัน
นั่นน่ะไปแล้ว พอแล้ว <laughs> พอแล้วนะไม่ไปหรอกแค่แล้ว มันหยุดแล้วน่ะไม่มีไม้อยู่ ทำดูหอยมันขึ้นไปไข่บน ดูหอยขึ้นไปไข่เต็มเลย ด่างก็คือม่องนี่แหละครับใส่ม่องครับใส่ม่อง ใส่ม่องก็ได้หลายตัวแล้วครับ ม่อง ใส่ม่องกับหนองเนียมครับเนี่ย มันเป็นน้ำคันเนาะว่า <laughs> กำลังล้างรถ ล้างเสร็จแล้วก็ทำดูหอยมันขึ้นไปไข่บน ดูหอยขึ้นไปไข่เต็มเลย ลงไปโน่น ใส่หม้องอะไรแต่ปลาเข็งอ่ะปลาเข็งใหญ่ เข็งใหญ่เข็งหน่อยมีหมด อุ้ยไปแล้ว มันลึกไปเดี๋ยวดูปลาก่อน ถนนลงไปทุ่งนา